สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปั้นก้นกันค่ะ แบบที่คุณสามารถยืนทำได้เลยนะคะ และที่สำคัญเราจะไม่มีการทำสควอตสักครั้งเลยค่ะ จะไม่ทำให้หน้าขาของคุณใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วก็ทำให้ก้นเด้งสวยขาเรียวด้วยค่ะ ถ้าพร้อมนะคะ เรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราวันนี้เนี่ยเรายืนทำได้หมดเลยเนาะท่าแรกค่ะ เราจะนะคะเตะไปด้านหน้านะคะ ย่อแล้วก็เปิดขาค่ะทำแบบนี้นะคะ เตะ เสร็จปุ๊บย่อ เปิดขา โอเค เตะต่อค่ะ ลง เปิดขา เยี่ยม ฮึบ ไม่มีท่าสควอตหนักๆนะคะวันนี้ แล้วก็ยืนทำได้นี่แหละค่ะ คือจุดเด่นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยลงหน้าขาเนี่ยจะต้องนอนทำนะคะ ใครที่ไม่มีเสื่อ คลิปนี้คุณทำได้ค่ะ มาสลับข้างนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลย เตะ แล้วก็เปิดขานะคะ พร้อม สู้ๆ มา เตะ เปิดขา ยืน เตะค่ะ ลง เปิดขา เวลาที่เราเปิดขานะคะ เราสามารถย่อแล้วก็งอขาค่ะ ก็จะโดนก้นข้างๆนะคะ ฮึบ ท่าที่2แล้วนะคะ วันนี้มีทั้งหมด10ท่าด้วยกัน สู้ๆ เตะ ลง เปิด โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่านี้เลย เราจะพับขานะคะหนึ่งข้าง ทีนี้เปิด เปิดแบบนี้นะคะ ดูมุมข้างๆค่ะ เปิด เปิดทรงตัวดีๆ ถ้าใครที่ทรงตัวไม่ได้จริงๆ อยากหาเก้าอี้มาจับฝาผนังก็ได้ค่ะ แต่พอยต์สำคัญนะคะ พับขาแล้วก็เปิดอย่างนี้ค่ะ ถ้าทำถูกต้องก้นเราต้องรู้สึกเบิร์นมากๆนะคะ อย่ากลั้นหายใจ หายใจออกทุกครั้งที่เราเปิดค่ะ เยี่ยม ฮึบ เมื่อยไหม โอเค ต่อไปนะคะ สลับข้างเหมือนเดิมเลยค่ะ ย่อเล็กน้อย พับขา จากนั้นเปิด ฝั่งนี้เราจะรู้สึกว่าทรงตัวยากนิดนึงนะคะ แต่เราก็สามารถทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ดูที่ จุดจุดเดียวบนพื้นค่ะ จะช่วยได้เยอะมากนะคะ ช่วยให้การทรงตัวของเราทำได้ดี แล้วก็โดนก้นมากขึ้นด้วย ท่านี้ ฮึบ เกร็งหน้าท้อง เปิด เปิด ท่าที่4ของเราค่ะ ดีมาก จะครึ่งทางแล้วนะคะ เป็นไง โดนไหม โดนนะ วู้ เจ็บก้นมากผ่านไปแล้วนะคะ4ท่าต่อไปค่ะท่าต่อไปนะคะเอามือผสานกัน ไว้ตรงศีรษะนะคะเท้าชิดกันค่ะจากนั้นลงไป ขึ้นมา บีบก้นเข้าหากัน ลง บีบก้นเข้าหากันท่านี้นะคะเป็นท่าที่จะช่วยก้นของคุณเด้งขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าคุณจะมีการใช้กล้ามเนื้อก้นนะคะในการบีบเข้าหากันเหมือนเราเอามะนาวนะคะ ไว้ กลางก้นของเราแล้วก็พยายามบีบให้น้ำมันออกมานะคะอย่างนั้นเลยให้มันทุกคนเห็นภาพไปเลยนะคะลง ขึ้น ไม่ต้องใช้หน้าขานะคะเพราะเราไม่อยากให้หน้าขาใหญ่โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นท่านี้เลยนะคะเตะไปข้างๆ แล้วก็เปิดแต่เปิดรอบนี้เนี่ยเอาขาตรงนะคะเตะไปข้างๆยกก้นเปิดขาช่วยขาเฟิร์ม ยกไปข้างๆอย่างนี้นะคะ เหมือนกันท่านี้อยากจับผนัง จับเก้าอี้ก็ได้เหมือนกัน โดนก้นดีมากค่ะ ฮึบ ท่าที่6ของวันนี้แล้วนะคะ ฮึบ สุดยอด เห็นไหมเราไม่ต้องนอนทำนะแค่เราทำท่าที่มันโดนแล้วเราเกร็งจริงๆเนี่ยมันก็รู้สึกแล้วนะคะว่าเมื่อยก้น เหมือนเดิม ขาตรงนะคะเวลาเปิด เพราะว่าถ้าเราทำขางอจะเป็นเหมือนท่าแรกที่เราเพิ่งทำไป ดีมากค่ะเปิด เบิร์นก้นมาก เตะหลัง เตะข้าง โอเคต่อไปนะคะสร้างความเมื่อยให้กับก้นเราอีกค่ะยังไม่จบแค่นี้นะคะ45องศาค่ะ แล้วก็ขึ้นนิดเดียวนะคะจะไม่สามารถขึ้นได้เยอะมากแต่คุณต้องรู้สึกตรงก้นตรงนี้ค่ะ ฮึบ นิดเดียว ตรงนี้ปวดมากนะคะขึ้น ขึ้น เยี่ยม องศามันจะเป็น45องศาไม่ต้องขึ้นเยอะค่ะขึ้นนิดเดียวเพราะว่าถ้าเราขึ้นเยอะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นนิดเดียวแต่รู้สึกตรงนี้ อย่ากลั้นหายใจ ค่อยๆทำ โอเคทีนี้สลับข้างโอ้โหเหงื่อมาเต็มเลย เหมือนเดิม45องศาถอยและ ยกค่ะ นะโดนก้นตรงนี้มากนะคะ ยกต่อ ท่าลองสุดท้ายแล้วค่ะ สุดยอด ฝั่งนี้นะคะยก แต่ฝั่งย่อนี่ก็เมื่อยไม่เบาถูกไหมคะ ถ้าใครที่เหมือนรู้สึกเหมือนกันคุณทำถูกแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ 10 ท่า รับรองทำทุกวันก้นเด้งขึ้นอย่างแน่นอน อย่าลืมวัดก้นไว้ด้วยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเอาเท้าของเราค่ะ ชนกันแบบนี้ ชนกันเสร็จปุ๊บนะคะ เหมือนเดิม เหมือนท่า5เลย ลงไป ขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน ลง โดยที่เข่าเราไม่งอหรือว่าไม่ตึงนะคะ ปล่อยธรรมดา ขึ้น ขมิบก้นเข้าหากัน อย่างนี้นะคะ ขมิบ เยี่ยม ดีค่ะ รู้สึกไหม ว่ากล้ามเนื้อก้นของเราทำงานหนักมากเลยนะคะ ยิ่งบีบแรงยิ่งดี โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ โอ้โห ท่าง่ายแต่เมื่อยก้นมากเลยนะคะ รู้สึกได้เลยว่าก้นเรามันตึงๆนะคะ ก็แนะนำให้ทำทุกๆวัน เพราะว่าเป็นท่าที่คุณสามารถยืนทำได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้มาลองกัน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ช่อง subscribe ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ลองกันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน 5 วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า FKD แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย